สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชค พาพี่พาน้องมาที่บ้านเลขที่195ครับ มื้อนี้มี เหตุการณ์สำคัญครับเพราะว่า ตะพาบน้ำครับ แม่นมาจังได้กับบ่ฮู้ครับตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยมาอยู่ในบ้านเพิ่นครับโตบักใหญ่ครับพี่น้อง FC ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า อาจสิเพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้เนาะครับพี่น้อง FC ครับ เอาจังไดพี่น้องกลับมาเบิ่งนำกันครับว่าตะพาบโตใหญ่ขนาดใดครับโตบักใหญ่เลยครับพี่น้อง FC ครับ พี่น้องตอนนี้พาพี่พาน้องไปพบกับเจ้าของบ้านเอาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อยากรู้ว่าเพิ่นมาจังใดก็เพิ่น
ครับบ่รู้คือกันตื่นขึ้นมาตอนเช้า
โอ้เพิ่นเนี่ยติครับ
ครับ
ตื่นขึ้นมาเห็นอยู่หม่องใดครับ
อันนั้นแม่บ้านเพิ่นลุกออกมาหนึ่งเขาได้ยินแต่เสียงมันหมุนสังกะสีอยู่ ควบอยู่นี่
โอ้แถวนี้ติครับ
ครับ
โอ้แสดงว่าอยู่ทางในพี่แล้วตัวนี้เพิ่นนี่
อยู่ในบ้านครับ เพิ่นก็เล่นเพื่อนว่ามันโตอิหยังมาไปเบิ่งดูว่าซั่น ผมก็ออกมาผมก็เห็นแต่มันหมุนสังกะสีนี่ออกไปข้างนอก มาจับขึ้นเบิ่ง มาจากไหนเนาะนี่
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งดูครับ เบิ่งโตเพิ่นครับ
เข้ามาจากเทื่อ
ห่วย มีตัวเลขบ่น้ออยู่หลังเพิ่นนี่ มีบ่มีบ่ซองเบิ่งหลังเพิ่นดู
เบิ่ง
หานังเทียก็มีเด้เนาะเอาพี่น้อง FC เบิ่งเด้อครับเบิ่งหลังเพิ่นนี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอาครับ
ซองมึงดูหาผู้ตา
ครับแคปไว้ครับแคปไว้ไปพิจารณาเบิ่งครับมื้อนี้เฮาอาจสิมีโชคกับเพิ่นก็ได้ครับ
ครั้งก่อนนั้น เห็นเต่าเข้าบ้านมันก็ออกอยู่159 759
โอ้แต่ก่อนโดนบันไดแล้ว เต่าเข้าบ้านติ
งวดได้ออก759นะพ่อ
759เต่าเข้าบ้าน
ครับ
ออก759เลย
ครับ อันบ่ตัวใหญ่เต่าบ่ตัวใหญ่
อันนี้เพิ่นบักใหญ่เลยเบิ่งท้องดู เบิ่งทั้งท้องเพิ่นดูมีตัวเลขบ่เนาะ โอ้ยพี่น้อง FC เบิ่งดูครับ งวดก่อนเต่าเข้าบ้านเพิ่นก็759มันบ่ออกเลย งวดนี้ตะพาบครับ นี่แหละครับตะพาบ ตัวเป็นตัวบักใหญ่เลยครับมาเข้าบ้านงวดนี้เพิ่นอาจสิโชคใหญ่ก็ได้เด้อนี่ บ้านเลขที่ เพิ่น195ครับบ้านเลขที่ หนักจักกิโลบุนี่เนาะ
จับหนัก
หนักพอสมควรอยู่บ่
งวดมันออกตัวใดล่ะเงอออก 759บ่พศงวดก่อน ผมก็จำบ่ได้ครับ
759 เต่าแม่นบ่ที่เต่าเข้าบ้านแม่นบ่
ครับ
เต่าเข้าบ้านออก759ตะพาบน้ำเข้าบ้านนี่สิออกตัวใดเนาะพี่น้อง FC เดี๋ยวไปถามแม่บ้านเพิ่นได้ลงทุนไป บางที่เพิ่นอาจสิลงทุนไปแล้วก็ได้เฮาไปถามเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้อง FC ครับเอาตามแอดมาครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เป็นจังไดตามแต่เก่าเพิ่นว่าแต่เที่ยวก่อนนี่เต่าเข้าบ้านติ
แม่น
เต่าเข้าบ้านก็โชคมันบ่
เต้าเข้าบ้านงวดนั่นออกกัน159
ออก159คือกันติ
แม่น159
บาดนี้ตะพาบน้ำเข้าบ้าน สิออกตัวใดเนาะ <laughs> บาดนี้
ก็บ่รู้แม่นพศเพราะว่ามัน ตามที่ซื้อไว้ซื้อตั้งแต่ 95 ไว้
ได้ลงทุนไปแน่แล้วมันบ่
แม่นซื้อแตะเลขสองตัว95ไว้
บ้านเลขที่นี่ติ อ๋อ เอาอัน
9559
เป็นจังไดคือได้ซื้อเลข95
ฝันเมื่อนั้นฝัน ว่าไปซื้อของน้ำเขาซื้อเป็นพวกลูกชิ้นเป็นเส้นนี่แหละ
ครับ
บัดนี้ที่จริงราคามันก็สิหลายก็95 บาทอยู่แต่ว่าเขาบอกว่า เอา95 บาทเขาว่าจั่งซี้
เขาบอกนะ
แม่นในฝัน
ราคาของอะนะ
เขาว่าราคาของเอา95 บาทจังซั่น
เท่านั้นติ
แม่นก็เลยเอ้าก็คิดอยู่เอ้า ของตั้งหลายเป็นหยังคือเอาหน่อยแต่95 บาทหนึ่งว่าซั่น ก็เลยไปซื้อไว้ ก็บ่ซื้อหลายดอกซื้อพอได้มาเสี่ยงว่าซั่น
มาเสี่ยงแล้วเป็นยังไงบ้าง
เสี่ยงแล้วก็ แนวมันก็ฝนตกแห้งเนาะเมื่อคืนเทิงลม ก็ฝันเห็นเต่าหั่นล่ะเต่า
เอ้า
หลายหลายแต่ว่าหัดเต่าผัดตาย
ฝันเห็นเต่าแต่ว่าเต่าหันตาย
แม่นเต่าผัดตาย บัดนี้ก็เลยเห็น เทิงฝนตกแน่กับบัดหูเมียลุกขึ้นมาบัดมาเห็นตะพาบนี่ล่ะ
ฝันเห็นเต่าแต่ตื่นขึ้นมามาเห็นตะพาบแสดงว่าฝันเป็นจริงเหมือนตัวนี้ <laughs> เต่ากับตะพาบกับสัตว์ตระกูลเดียวกันเนาะ
จังว่าเพิ่นมาจังใดสันนี้ฝนตกเพิ่นฝืนมาจังใด
บ่นเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภเฮาบ่นี่เนาะ
จังว่าก็ ลองเสี่ยงเบิ่ง
บ้านเลขที่
195
195เต็มเต็ม
บ่แม่นติดเลขดังเพิ่นซ้ำบ่
ดังบ่ดังก็บ่ฮู้แล้วแต่ว่าเฮาก็
ผู้เพิ่นส่งก็สิซื้อได้เนาะ
อันผู้ใดโชคดีก็ซื้อได้เท่านั้นตัวเนาะ
แล้วแต่ดวงไผ
ปาดแต่ว่า มันก็แปลกดีเนาะ ปกติ เที่ยวก้อนเต้าเข้าบ้านติ
แม่น
ก็ถูก
แต่ก่อนเต่าเข้าบ้านน่ะแต่ว่าแม่บ่ซื้อดอกมีแต่ลูกพากันซื้อ
อ๋อมีแต่ลูกซื้อ
พากันซื้อ59
แต่ลูกได้มันบ่
แม่นลูกได้
หาเก่า
จากอะไรมัน759หรือมัน159 ตอนหมุนออก
อืม อันหนึ่งเห็น พ่อบ้านบอกว่า759หรือ159แต่ว่ามันหยังเนาะเฮา
อืม
งั้นก็จำมันโดนแล้วว่าซั่น เต่าเข้าบ้านแต่ว่างวดนี้ตะพาบเข้าบ้าน ในความรู้สึกคิดว่าจังไหนคิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคบ่
ในความรู้สึกจังไดเตี้ย
แม่น
เป็น จังไดล่ะ เป็นตาโชคอยู่เพราะว่าอั่น แต่เก่าคันมีอีหยังเข้ามาจังซี่น่ะจำเพิ่นให้มาให้โชคเฮาดิเนาะ
แม่น
สิบ่โศกอยู่บ่
คันตามแต่เก่ามันก็เป็นจังซั่นเนาะ แต่ว่า แต่เต่าเข้าบ้านก็ยังมีโชคแล้วอันนี้แฮงใหญ่กว่าเต่าเนาะ
แต่ว่าเฮาก็ รอเบิ่งเนาะมันสิเป็นจังได
ก็ลองเบิ่งเสร็จแล้วล่ะมันเอาแน่นอนบ่ได้เด้เนาะ
แม่น
แต่ว่าลงทุนไว้แล้วติ
ลงทุนไว้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อหลายๆดอก มันเป็นเลขกันอันน้ำแน่นะ
อืม ตัวใดที่ลงทุนแล้ว95บ่
95
95ตรงๆเลยติ
แม่น95แล้วก็กลับนำมาละซื้อไว้
9559นี่ล่ะติ ตัวเดียวแม่นบ่
ตัวเดียว
ตัวอื่นบ่ทันได้ลงทุนตัวใด
ตัวอื่นบ่ได้ซื้ออยู่
แต่ว่าฝันว่า
ฝันเห็นแต่เต่าหั่นล่ะแต่ว่าเต่าหลายอยู่แต่ว่าหักเต่าตาย
ฝันเห็นแต่เต่าติ
จักเป็นหยังยังค่อยตายได้ย่างเข้าไปในซอยน่ะ ไอ้ว่าเต็มอยู่มีแต่เต่าตาย
ก็แม่นเสียงเลขตัวนี้แม่นบ่ตัว 95 นี่แม่นบ่
แม่นก็ซื้อเลข 95นี่เลย
เราไปเสี่ยงเบิ่งติมัน
เลขมันอยู่แล้วบ่ซั่นนี่
แสดงว่า มันอยู่เหรอเด้เนี่ยเนาะแสดงว่ามัน เพราะว่าเต่าตายเนาะ เต่าตายมันก็สิอยู่แล้วตัวพอไปเสี่ยงเลขชุดนี้แมันบ่ล่ะแสดงมันอยู่ใน อิหยังล่ะเพิ่นว่า อยู่ในอวยเฮาแล้ววันน่ะไปเพราะมันตายแล้วแหม
มีตัวเดียวนี่เท่านี้ล่ะที่ซื้อ
แม่น โอ้ซื้อตัวเดียว95 ตัวเดียว
ตัวอื่นก็บ่ได้ซื้อมันก็หลายเนาะเลขกัน ตามที่เบิ่งน้ำคลิปน้ำหยังก็หลายสำนักจังเฮาสิซื้อตัวใดมันก็หลายโพด
ครับก็แสดงว่า95นี่เป็นเลขที่มัก
แม่น
เป็นเลขฝันเนาะ
ก็เลขงามพร้อมที่95
สาบอกความฝันให้เพื่อนฟังอีกแน่ว่าฝันว่าจังไดก็จังได้ไปซื้อ95
อันฝันว่าไปซื้อของ สิออกไปหน้าไปซื้อของบัดนี้อั่น ซื้อพวกลูกชิ้นนั่นซื้อเส้นนี่ล่ะสิไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นอยู่หน้าเฮาคือสิหมดเตี้ยซั่นก็เลยแวะไปซื้อของ ซื้อน้ำเขาแล้วบัดนี้เขาก็เอาลูกชิ้นเอาเส้นเอาเครื่องก๋วยเตี๋ยวละให้ บัดนี้เลยว่านั่น อันเป็นเงินเท่าไหร่ซั่นเขาว่า95 บาทว่าซั่น เอ้า คือถูกแถววันนี้95 บาทนั่นราคาของมันคือสิหลายกว่านั้นอยู่คือเอาซ้ำนี่ซั่น เว้ากับเขา เขาก็บ่ปาก
ปกติ เขาก็บ่ปากกันบ่
บ่ก็บ่ปาก
ปกติเคยฝันแบบนี้บ่ แต่ก่อน
งวดก่อนนี่ฝันนั่น ฝันเห็นนั่นแม่บายศรีส่วนแม่บายศรีไปซื้อเลข 307 งวดก่อนน่ะ
บุย
ไปซื้อเลข307บัดนี้
ออก
เลยว่า อัน ซื้อไปซื้อมันก็ซื้อบ่ได้ดอกบ่ได้ซื้อใต้ดินซื้อแต่ลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง307งวดว่าหัน
ก็เลยได้ใบหนึ่ง
ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งเท่านั้น้
โอ ย
เลขใต้ดินก็บ่ซื้อ
ฟันได้เต็มเต็มเลยตัวนี้
นั่นล่ะงวดก่อน
07 เต็มเต็มเนาะ
แม่น
เอาพื้นงวดนี้นี่ตัวเน้นตัวนักก็คือ
95
95ตัวเดียวเนาะ เอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตัวตะพาบอีกทีหนึ่งครับ ตัวเน้นตัวนักของ นานี้เล่าก็คือ95เนาะ
แม่น
ครับ พี่น้องมักชอบก็ จัดได้ครับมือนี้มือรับทรัพย์
บ่หลาย บ่หลายตัวดอก
ครับตัวเดียวแข็งๆ
ถ้าได้เด้อ <laughs> เป็นเพียงแนวทาง
เอา ขอบคุณหลายๆเด้อครับครับขอบคุณครับ
จ้า
เอาพาพี่น้องไปเบิ่งตะภาพครับบัดนี้ ถ่ายคลิปครับไปซ่องมึงอีก มันมีตัวเลขบ่น้อนี่น้อ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งนี่คือจังมีเก่าอยู่ดีเนาะตัวหนึ่งอยู่นี่
เมื่อเช้าเบิ่งว่ามันเห็นเป็นคือจะเลขหาอยู่หลังเพิ่นแต่ว่า
ว่า
บ่เห็น
มาเบิ่งอีกด้วยนะเบิ่งในกล่องนี่
อยู่นั่นแหละ ผู้ใดอยู่หันแล้วอยู่หม่องขาอ้าง
มีบ่เห็นบ่เห็นตัวเลขบ่
ขาอ้างนั่นนะมัน สนามได้
พี่แม่เบิ่งในกล่องดู
จะมาใช้มาแต่ทางไหนพวก ขาดอยู่
ที่
มันเดี๋ยวมาค่ายอยู่หั่นเออ
คือเลขเก่าอยู่บ่ตัวหนึ่ง
ค่ายอยู่ นี่คือว่าเป็นตัวยังไง
แต่เก่าส่วนมากถ้าเบิ่งในกล่องนี่มันสิชัดแท้ดิ
แม่น นี่อันนี้เลขหยังเลขห้าบ่
แม่น
อันนี้เป็นเลขเจ็ดดอกเลข
คือจังเจ็ดคือจังเก่ามันมีป่อมๆอยู่
โอ้โอ้โอ้95นี่เป็นมันสิเป็นมาจั่งซี้
นั่น นั่น
นี่เห็นบ่ แม่น
ตาดีว่า
เอาพี่น้อง
บ่อยู่ในกล่องเป็นอีหลีนี่นะเป็นกันว่าเป็นเลขกันเก้า
เป็นเมืองเรา
เก้าเอ้ยเก้าหาอีหลีนละหั่นนะจังได้ก็แม่นเก้าหาโอ้ยแม่น
ไทย เนาะ
เบิ่งอยู่กล้องก็ยังเห็น
เบิ่งในกล่อง
แม่นนี่นะ
นั่นๆเนาะเบิ่งทางหลังมันเนี่ยมาเบิ่งนำแน่
เอาเบิ่งสนุกก็เห็นแต่เบิ่งอยู่ในกล่องเพิ่น
พี่น้องก็แคปเอาไว้เลยครับแคปหน้าจอเอาไว้ครับเห็นบ่
เอ๊ะเขาโกเจ้าของ
นั่น
ครับ
เจ๊เขาโกรถจังได้ก็เก้ากับหาแล้วนะ เอาพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อถ่ายคลิปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็195บ้านเลขที่ครับ195คือ บ้านเลขที่ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งครับ ไปแล้วครับบ้านเลขที่195ครับ
เอามันก็แข็งนี่เหรอคือว่าดอกมันบ่แข็ง ปลายทั้งขางก็ทางขามันก่อนว่า นี่บ่
สำหรับคลิปนี้คือพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีเด้อครับมื้อนี้ มื้อรับทรัพย์ครับขอให้รวยๆเฮงๆสุขผู้ทุกคนครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ